แซ่บแซ่บมาก สุดยอดเลยค่ะ
แซ่บอีหลี
อ่ะแซ่บยัง
แซ่บแซ่บ
อันนี้เขาเรียกโลกุ้งถ้าภาษาลาว ปั้นเข่าใส่กุ้ง
เออ ปั้นข้าวใส่กุ้งภาษาลาว
กินแบบไหนเจ้างูว่ากินแบบไหนก็จะบอกเจ้ากินเข้าปาก
สุดยอดเลย น้ำเด้อ
สุดยอด
อื้อหือ
แซ่บบ่
ที่สุด
แซ่บมึงหน้าตาแซ่บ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 
อันนี้ก็ถึง
แม่
อันนี้ก็ถึงเครื่องของ
แซ่บแม่
วาซาบิค่ะ ดีมาก
และประกันว่าผอม
แป๊บหนึ่งเด้อ
ผอม
อืมแซ่บ
กินเลยจ้า
อืม
เออใช่
เด้แมน
ยางมือ
แม่เลือกเมียก็เลือกกล้องบอกกล้องเมียปะ
บ่บ่กอดเมียบ่เป็นหยัง
อันนี้ห่อแล้วก็เช็คบิลจ้า
ก็ก็อันกองบ่กอดกอดเมีย
ก็กอดกอดเมีย
เออโอ้ยบ่แม่น
ใครไงวะ เมียไม่กอดกอดกล้อง
เข้าข้าง อยากเข้าข้างตัวเองด้วยนะ
อืมอืม
อันนี้มันผู้จากกตัญญูกตเวทีรักครอบครัว ค่ะอันนี้ก็สั่งกลับบ้านนะคะ อ่าสั่งกลับบ้านที่อร่อยมากที่ร้านอาหารเนโกะใช่ไหมคะแล้วก็ อ่า
เดี๋ยวเขาก็จะมากินเซฟแล้วเขาบ่มากินอาหาร
มาเลยมาเลย อ่ามามาเลยมามาลองชิมซูชินะคะ
ลองดูนะ
มาชิมเซฟด้วยค่ะ อ่า นะลูกนะ
เออตามมีชัย
ตามีชัย
อ่า อยู่ตาลมีไซใกล้ๆกับปั๊มปตทตาลมีไซเนาะ
ปั๊มตะ แมนอ่า
แม่นไผสะดวกแถวๆนี้มาแวะซีมได้เนาะอาหารแซ่บและก็ราคานี่ก็ถือว่าบ่แพง
ชิมได้ แซ่บ บ่แพงชื่อ ชื่อก่อนหม่องอื่น
ถือว่าบ่แพงราคาส่ำนี้
เนาะมาลองซีเบิง แล้วก็เซฟอะ
คันงั้นอยากฮู้ ต้องมาซีม
มาลองเซฟทูนี่ลองเบิง
แมนเพราะว่าขนาดเจ้อ่ามินิมาร์ทโซกทวีเนาะเพิ่นยังต้องได้สั่งกลับบ้าน
โซฟี อ่ายังสั่งกลับเลย
เพราะว่ามันแซ่บหลายเพิ่นว่า
นี่ แซ่บอีหลีแซ่บอีหลีแซ่บอีหลีกินแล้วจอยเด้อ
มาเออแซ่บ
ที่สำคัญก็เชฟหล่อมากเลยค่ะ
ที่สำคัญเซฟเฮ็ดอาหารนี่แซ่บเฮ็ดด้วยใจเพิ่นเฮ็ดด้วยใจเพิ่นว่า
แซ่บหลายแซ่บหลายมาได้เลยจ้า
แมน
ชวนกันมาเยอะๆนะจ๊ะมีส่วนลดนะช่วงนี้มีโปรโมชั่นกดไลค์กดแชร์รับของฟรีไปเลย
อ่าขอบคุณค่ะ อ่า